สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ วันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับ ที่ 23 นะครับเวลาก็ 9 โมงเช้านะครับ ได้เข้ามาในสวนนะครับช่วงเช้า ครับมาดูนะครับผลไม้ในสวนนะครับ ตอนนี้ก็ลำไยคิดตันม่วงจัมโบ้ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ อายุ 2 ปีก็เริ่มได้เก็บนะครับแล้วรับประทานแล้วนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นลำไยคิดตันม่วงจัมโบ้นะครับ ให้ผลผลิตแล้ว กับไม้หลากหลายก็เริ่มให้ผลผลิตนะครับ ฝรั่งนะครับ ฝรั่งไส้แดง ฝรั่งหงเป๋าสือ นะครับ ก็เริ่มให้ผลผลิต นะครับชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับสับปะรดหวานบูน่ายนะครับ ก็ให้ผลผลิตนะครับ แล้ว เอบิวนะครับเอบิวก็ให้ผลผลิต ครับไม้หลายตัวนะครับ ก็ให้ผลผลิตมาหลายเดือนแล้วนะครับ ให้เรารับประทาน เร็วสุดก็คือจะเป็นในกลุ่มของฝรั่งเดี๋ยวนี้เราจะมาดูนะครับเอบิวนะครับผลไม้ทองคำนะครับต้นนี้นะครับก็ให้เราได้กินลูกนะครับ หลายรุ่นหลายลูกนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่อยๆตลอดนะครับ นี่ครับลักษณะการติดลูกนะครับ นี่ครับลูกที่เล็กสุดนะครับ นั่นคือลักษณะอย่างนั้นก็คือติดแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับนี่ การติดนะครับก็ติดตาม กิ่งก้านนะครับ ไม่ได้ออกปลายยอดเหมือนไม้ทั่วไป บางชนิดนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็มีนะครับดูคร่าวๆก็ ทั้งต้นก็10 กว่าลูกนะครับ ถ้าใหญ่ขนาดนี้แล้วก็จะเริ่มติดแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดออกมานะครับ กิ่งนี้มันเล็กนะครับ นี่ลูกมันใหญ่แล้ว แล้วก็มีตอนนี้ก็2ลูกแล้วก็มีดอกอยู่ นะครับ นี่ครับต้นมันจะต่ำนะครับ เราก็สามารถที่จะ นี่นะครับ เก็บถึงสุดปลายมือนะครับ สุดปลายมือเราก็ นะครับโดยการตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ ก็เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างที่จะให้ผลผลิตเร็วนะครับ แล้วก็เป็นผลไม้ที่ให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับ ตลอดทั้งปี ครับตัวนี้ก็หมดลูกไปนะครับ พอเราตัดยอดเนี่ยครับ มันก็จะ กิ่งนะครับ พอเป็นลูกเนี่ยเขาจะห้อยลงมานะครับ ก็จะรับน้ำหนักของเขาได้เอง แล้วมันทำให้กิ่งมันห้อยลงมาต่ำไม่สูงนะครับ หรือเวลาติดลูกเยอะนะครับ ถ้าเราอยากไม่ให้กิ่งเขาห้อยเยอะเราก็เอาไม้มาค้ำยันเอาไว้ครับ เพื่อไม่ให้กิ่งเขาหัก แต่ถ้าเราปล่อยโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะคัดเข้าเองนะครับ บางครั้งถ้าเขาคัดไม่ทันกิ่งเขาก็ค่อยหักไปเอง ครับต้นนี้สมบูรณ์มากนะครับต้นนี้ ได้ชิมต้นนี้ก็ประมาณ 3 ลูกนะครับ แต่ว่าเป็นลูกใหญ่ ก้นไม่แหลมแต่ลูกใหญ่นะครับ ส่วนในกลุ่มของ ก้นแหลมเนี่ย ให้ผลผลิตเร็วและอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นลูกค่อนข้างที่จะดก กับในต้นนี้นะครับ ลูกใหญ่ก้น ไม่แหลม แต่ว่าอัตราการติดลูกค่อนข้างที่จะน้อยครับ ขนาดต้นสมบูรณ์ นี่เรา มาเจอไว้1ลูกนะครับ นี่นะครับลักษณะลูกก็จะบุ๋มนะก้นจะบุ๋ม ซึ่งต่างจากในกลุ่มที่ให้ผลผลิตเร็วและก็ดก ลูกเยอะนะครับก็จะในกลุ่มของก้นแหลม ครับอันนี้ก็ให้ผลผลิตน้อยหน่อยดูลักษณะทรงพุ่มอย่างนี้นะครับถ้าเป็นในกลุ่มของก้นแหลมเนี่ยลูกเต็มต้นแล้ว นะครับ อันนี้ก็กำลังที่จะโตนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่นะครับลักษณะดินนะครับเนี่ยดินถนนนะครับขอบถนนเราปลูกขอบถนนเนี่ยดังนั้นก็คือการเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าหน่อยแต่โชคดีตรงที่ว่าเขาได้อยู่ที่แดด และอย่างหนึ่งก็คือการวางแผนปลูกของผมก็คือผมใช้รถแมคโครเล็กขุดใส่แกลบนะครับนี่ก็เรามาปรุงดินนะครับผมจะใช้ขี้ไก่แกลบครับขี้ไก่แกลบเก่าที่อยู่ในคอกประมาณปีกว่านะครับ ไม่ได้เอาขี้ไก่ล้วนนะครับเราใช้ขี้ไก่แกลบเพื่อให้แกลบเนี่ยเป็นตัวทำให้ดินมันปลูกนะครับช่วยในการ ปรุงดิน นี่ครับต้นนี้นะครับออกดอกตลอดนะครับแต่อัตราการติดเนี่ยก็ไม่ถึงกับเยอะพอออกดอกแล้วก็เจอช่วงนี้ก็คือแดดจัดแล้วก็สลับกับมีฝนวันเมื่อวานก็มีฝนนะครับนี่ลักษณะของ นะครับลูกแหลมนะครับดอกจะเยอะลูกจะเยอะนะครับดก แล้วปลูกก็ปลูกสลับนะครับคละกันไปแล้วเราค่อยคัดสายพันธุ์ของเราเอง ในส่วนนะครับตัวนี้ก็หลังจากที่ว่าเจอ ในกลุ่มของเพี้ยลงไปนะครับก็ออกดอก ครับเริ่มมีดอก นะครับเริ่มจะมีดอกแล้ว ครับบางต้นก็เพิ่งจะ มีการขยับยอดนะครับพอเราตัดยอดไป ครับต้นนี้นะครับ ลูกยาวนะครับมันมีลูกกลมก้นแหลม ลูกกลมก้น ธรรมดาแต่ใหญ่และตัวนี้คือลูกจะออกรี ลูกแหลมกับลูกรีเนี่ยให้ผลผลิตเยอะครับ ต้นนี้เป็นตลอดต้นนี้กับต้นแรกที่เราให้ดูเมื่อกี้สองต้นนี้ได้กินอยู่ตลอดนะครับ เป็นตลอดทั้งปีเลยนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็ใกล้อันนี้ก็เริ่มจะ เก็บเนี่ยลูกนี้ก็สามารถเก็บได้แต่ปล่อยให้เหลืองกว่านี้หน่อย ครับถ้าเราไปเห็นบางครั้งที่ว่า2ลูกกิโลหรือลูกละ600-700 กรัมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกลุ่มของ ก้น บุ๋มนิดนึงนะครับส่วนในกลุ่มของก้นแหลมและลูกยาวเนี่ยน้ำหนักจะไม่เยอะแต่ได้ปริมาณนะครับลูกค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับต้นนี้ก็ให้ ผลผลิตค่อนข้างที่จะบ่อยและก็เยอะ นะครับก็มีทั้งแต่ดอกนะครับ มีลูกนะครับ เนี่ยศัตรูนะครับตัวนี้ก็คือตัวร้ายนะครับมด แล้วก็เพี้ยนะครับ เราก็ต้องเนี่ยมดนะครับมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงตามต้น มันก็จะ ขึ้นไปกินมูลของเพี้ยมันก็ขนเพี้ยขึ้นลงขึ้นลงนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ใบสวยนะครับต้นสวยยังไม่ติดลูก นะครับเนี่ยเวลาเราตัดยอดเดี๋ยว ครับ มันก็จะได้กิ่งใหม่นะครับตอนนั้น4กิ่งเลยนะครับถ้าเราตัดยอดก็เป็นข้อดีนะครับมันก็จะได้แตกสมบูรณ์ อันนี้ก็เตี้ยอยู่นะครับ ชุดนี้ นะครับต้นนี้ก็สมบูรณ์นะครับแต่ว่ายังไม่ ติดลูกเลยนะครับก็มีดอกหลายหลายรุ่นแล้ว มีการขยับดอกบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ติดเลย นะครับอันนี้ก็คือชุดที่ปลูกด้านข้างนะครับแล้วก็มีชุดที่อยู่ในร่องนี้นะครับซึ่งไม่โต นะครับก็ โคนใหญ่นะครับเนี่ยแต่ว่าไม่โตนะครับอันนี้ก็ต้อง เดี๋ยวก็เอาตะไคร้ออกก่อนนะครับแล้วก็จะปรุงดินใหม่ นะครับยังไม่โตด้านบนมันก็จะโต ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เนี่ย เงาะก็เหมือนกันนะครับเวลาเราปลูกเราก็ตัดยอดนะครับผมก็เด็ดยอด 2-3 รอบมันก็จะได้ทรงพุ่มที่ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับสองต้นนี้อาการเหมือนกันนะครับไม่โต นะครับเพราะข้างล่างเป็นค่อนข้างที่จะขุดลงมาแล้วเป็นหินเยอะ ครับแต่ต้องใช้เนี่ยครับผมก็ใช้ในกลุ่มของ แกลบหรือขี้ไก่แกลบนะครับในการบำรุง ต้นไปด้วยบำรุงดินไปด้วย นะครับโซนนี้ยังไม่มีลูก นะครับต้นนี้ก็ ออกดอกแล้วนะครับต้นนี้ ก็มีลูกติด นะครับ เพิ่งแรกติดนะครับ แล้วก็จะมีดอก ครับ เราไปเจอปัญหาลูกหนึ่งเห็นสีดำๆก็น่าจะเจอ นี่ครับอาจจะเป็น หนอนเนี่ยครับหนอน ครับตัวที่เข้ามา นี่นะครับเจอร่องรอยนะครับหนอนเข้าไป เจาะ แมลงผีเสื้อมาวางไข่ นะครับ นี่รังดักแด้ ครับก็จะมีศัตรูบ้างนะครับคือแต่ว่า100 ลูกเพิ่งเจอ1 ลูก ครับฝั่งล่างก็จะเป็นเนี่ยครับปลูก ผลไม้นะครับอันนี้ก็สับปะรด ฉีกตานะครับเวลาเรากินเราก็ฉีกออกมาทีละตาทีละตาไม่ต้อง แกะเปลือกนะครับอันนี้ สับปะรดฉีกตา ครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็พามาดูนะครับในกลุ่มของไม้ที่เราปลูกเอาไว้หลากหลายแล้วก็รวมถึงเอบิวนะครับเอบิวตัวนี้ก็ เลี้ยงง่ายติดลูกง่ายนะครับผมโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ